ศรีริต้า เจนเซ่น ห่มเพชรออกมาเดินดินเนอร์หรู ชีวิตคู่เพอร์เฟคสามีดูแลดุจเจ้าหญิง
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ศรีริต้า เจนเซ่น ห่มเพชรออกมาเดินดินเนอร์หรู ชีวิตคู่เพอร์เฟคสามีดูแลดุจเจ้าหญิง ชีวิตดีๆดุจเจ้าหญิงในเทพนิยายจริงๆ สำหรับนางเอกซุปเปอร์สตาร์ดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่ง ศรีริต้า เจนเซ่น เพราะนอกจากจะลัคกี้อินเกม หยิบจับอะไรก็ปัง ก็เป็นกระแสไปซะทุกอย่างแล้ว เรื่องของความรักและชีวิตคู่กับคุณสามี กรณ์ ณรงค์เดช ก็ยังหวานฉ่ำชื่นมื่น ไม่แพ้กัน ซึ่งการันตีได้จากโมเมนต์ล่าสุด เนื่องจากโอกาสวันครบรอบแต่งงาน 4 ปีฝ่ายชายจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่เบิ้ม ด้วยดอกไม้ช่อใหญ่โต จนโลกทั้งใบแทบกลายเป็นสีชมพู เพราะพลังแห่งความรัก แต่ทว่านอกเหนือไปจากความหวานของทั้งคู่ จะสร้างความฮือฮาเป็น Talk of the Town ให้ชาวเน็ตได้อึ้งแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งช็อตเด็ด จากคืนฉลองรักที่กระแทกสายตาใครหลายคนเข้าอย่างจัง นั่นก็คือภาพถ่ายที่เผยให้เห็นบรรดาเครื่องเพชรบนนิ้วนาง นิ้วก้อย และข้อมือของศรีริต้า เจนเซ่น ที่ส่องแสงเปล่งประกาย วิบวับวูบวาบ แม้ในยามค่ำคืน จนหลายคนถึงกับยกให้เป็น แฮชแท็ก ลุคห่มเพชร ที่สวยหรูเลอค่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ